เพื่อนๆ เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงสำเร็จได้ ทั้งที่ไม่ได้ฉลาดหรือเก่งที่สุดเลย วันนี้เพื่อนสาวชวนรวยจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องของกระปุกออมสินกับน้ำหยดค่ะ มีกระปุกออมสินเปล่าๆใบหนึ่ง ตั้งอยู่ใต้ก๊อกน้ำ น้ำไม่ได้ไหลแรงนะ แค่หยดติ๋งติ๋งๆทีละหยด วันแรกกระปุกก็ยังว่างเปล่า วันที่สองก็แทบไม่ต่าง แต่น้ำหยดนี้มันไม่เคยท้อ มันหยดของมันไปเรื่อยๆ ทุกวันทุกชั่วโมง หนึ่งเดือนผ่านไป สองเดือนผ่านไป คุณเชื่อไหม น้ำเต็มกระปุกแล้ว น้ำที่เต็มกระปุกไม่ได้มาจากพายุฝน แต่มันมาจากน้ำหยดเล็กๆ ที่ไม่ยอมหยุด ชีวิตคนเราก็เหมือนกันค่ะ ความสำเร็จไม่ได้มาจากพรสวรรค์หรือพายุครั้งใหญ่ แต่มันมาจากการทำเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอตั้งหาก ทำทุกวัน ทำไปเรื่อยๆ เพราะวินัยและความสม่ำเสมอจะเปลี่ยนน้ำหยดเล็กๆ ให้กลายเป็นมหาสมุทรได้ ลองทำดูนะคะ
กดติดตามไว้เลย เพื่อนสาวคนนี้ไม่เมาส์แต่ชวนหาเงิน ช่องนี้มีแต่เรื่องดีๆ ที่เปลี่ยนคุณให้รวยขึ้นได้